หาเศษขยะ กินลูกหมา
อย่าเพิ่งฟัง เฮ้ยไม่รู้ว่าคุณต้องไปถึงหมายากเลยนะ
กลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นจังเลย เหมือนกลิ่นขี้เลย นี่นี่ฉันก็ลาดอยู่นะ อี เจ้าได้ขี้พวกนี้มาจากไหน นี่มันขี้ ขี้ นี่มันขี้ โอ้ไม่มันขี้ ขี้มาจากไหน ใครขี้ โอ้ยอุจจาระเยี่ยมขี้เนี่ยโอ้โห อีจะกินข้าวไหมเนี่ย เฮ้ยทำไงดีเนี่ยขี้มาจากไหน ใครขี้ ใครขี้เนี่ย นี่เพื่อนนายขี้ใช่ไหม เออใช่ไม่ได้ทำนะ <coughs> ใครขี้เนี่ยเฮ้ยใครขี้ ทำไมขี้มันเยอะจังเลย อีเหม็นแต่นี้ฉันจะต้องเรียก คนดูดซ่วมมา แล้วล่ะ แต่ตอนนี้ ต้องหาที่หลบก่อนยี่เหม็นต้องใส่แมสแล้วยี่ ยี่น่าเกลียด
แม็ก แม็ก
อะ
แม็ก
อะไรเพื่อน
มานี่ดิ
อี
อ้า
ขี้
แม็กพอจะเอาไปหน่อยอ้า
ไอ้อีขี้
แม็กเร็วๆด่วนด่วนฉันเป็นเจอแย่อยู่แล้วไป ฉันจะแพ็กสิ
แหวโอเคพวกเราต้องรีบบินออกจากที่นี่ด่วน
แม่ ฉันมี
เอ๊ะ ขี
แม่
้ ขี้ มันคือขี้
แม่ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังฉันมีเรื่องดีๆด้วยมาลงที่บ้านฉันก่อนสิ
ขี้เพื่อน
ฉันขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
เออ เออ
ขอตัวไปอาบน้ำก่อน
อ้วกอ้วกแปะเออจะอ้วกจะอ้วกแล้วจะอ้วกแล้วฉันขอ
ขอตัวไปอาบน้ำก่อนสิ
ฉันขอใส่แมสแป๊บฉันเหม็น นี่ทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอี พี่ลิพร นายช่วยพูดหน่อยดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออคือมันมีตูยักษ์ตัวนึงแล้วก็ปล่อยขี้ลงมาปู
อีทำไงดีเนี่ย ฉันจะตายอยู่แล้วอ่ะฉันจะต้องควายเพราะกินขี้แน่ ทุกคนทุกคนทำไงดีพวกเราต้องเรียก อะไรไหมอ่ะ
มานี่
อ๋อ
แม่จะขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
เพื่อนพวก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 เราต้องเรียก บบริษัทดูดขี้
ฮะ
พวกเราต้องเรียกบริษัทดูดขี้มาเพื่อนอี วันนี้จะกินข้าวได้ไหมเนี่ยขี้เต็มหมดเลยอะ ทำไงดี ฉันจะเป็นลม ฉันเป็นลม ไม่มีตอนต่อไป แต่
แม็กไม่เรียกพยาบาลแล้วเรียกพยาบาลแล้ว